เราลงจากที่พักนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูนะครับ ร้านอาหารเข้าแถวถนนนี่แหละ Haeundae นะครับแล้วก็ ไปหาร้านอาหารกินไปหาร้านข้าวกินนะครับ <laughs> ตอนนี้หิวข้าวแล้วนะครับผมไปหาดูกันนะครับว่าจะกินอะไรกันดีครับผมไป
ให้ดูเด็ก
เห็นแล้วอยากกิน
ๆบอกว่าเราปลา
นี่ก็เป็น hotel ซีคาว hotel คึกคักเลยยิ่งดึกยิ่งคึกคัก แต่เราจะมาเริ่มต้นนะครับคืนนี้นะครับคลิปนี้ ร้านอาหารนะครับเราจะพามาสำรวจที่ซอยนี้ก่อนนะครับผม เนี่ยจะเป็นซอยเล็กๆข้างๆนะครับ ดูสิมองไปนู่น
ร้านนี้ก็แถวยาว
สุดลูกหูลูกตา
คืออะไรอ่ะอันเนี้ยโฮต็อก
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นไอ้มันไอ้ทอดมันอ่ะ
โฮต็อก นี่ก็อยากกิน โฮต็อก
โอ้ เขาเรียกโฮต็อกใช่ไหม มากินไหมเราแต่วันนี้เอาไว้ก่อนเพราะว่าคิวยาว
กิน
ไปเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันก่อนครับผม มีร้านนี้เนาะหนึ่งละเลงไว้แล้วก็มีร้านนี้ ร้านเนี่ย น่าจะเป็นร้านขนมไข่หรือไม่ใช่ขนมอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ น่ากินมาก ดูดิ ว้าว ดูแถวสิครับ ร้านนี้คนก็เยอะนะแถวยาว
ดูโฮต็อกซะก่อน
แล้วดูร้านโฮต็อกเมื่อกี้ที่เราไปถ่ายนะครับก็ยังยาวมาถึงนี่คิวอ่ะ สักร้านที่หาสักร้านเรา โอ้นี่ดูนี่คือตัวอะไร
ปลาไหลเหรอ
ปลาไหลเหรอ
ใช่ปลาไหล
โอ้ มันยังดิ้นอยู่เลยไม่ตาย เอามาทำอะไรกินเนี่ย แล้วมีอาหารทะเลด้วยอาหารทะเล อาหารทะเลมาทุกอย่างเลยเฮ้ยยังไม่ตายเลย
เนี่ยเขากำลังแล่นุ่น
ยังเป็นหัวหอยอยู่เลย โอ้ โอ้เพิ่งแล่เสร็จใหม่ๆเลยอ่ะ
เขาไม่ได้กินสดเขาต้องเอาไปกริล
นี่ก็มีอีกแล้ว เพียบเลยอ่ะ อ๋อแสดงว่าที่นี่เขาชอบกินย่างปลาไหลครับ เนี่ย น่ากิน นี่ก็หั่นสดๆเหมือนกันนะ โอ้โห ปลาไหลย่างนะย่างแบบนี้กันเลยเนี่ย อันนี้คือร้านอะไรครับเนี่ยแถวยาวอีกแล้วร้านเนี้ย เหมือนผัดไทยบ้านเรา
เหมือนขนมผักกาด
ผักกาดใส่ไข่
อยากกินแถวยาวด้วยแต่ว่ามันกุกซู
ผักกาดไข่ handmade ฮาวกุกซู
มันคือเส้น
เนี่ยอันนี้ฝ่ายผลิตอยู่นี่ ส่วนอันนี้เป็นฝ่าย ทำความสุข เดินดูบรรยากาศต่อ
ขายไอ้นั่น
Pan fried
แพนเค้กเหรอ
batter แพนเค้กไข่
ไข่ทอดทอด
มีผลไม้ขายด้วยนะครับแต่ว่าไม่รู้ลูกอะไรเนี่ยสงสัยนี่ลูกอะไรไม่รู้เนี่ย ไข่บินไข่บันอะไรไม่รู้สตรอเบอรี่เขาก็ลูกใหญ่มากเลยเนาะ
เจ็ดนี่คือ7 วอน
เราเดินมาเรื่อยนะครับสำรวจก็เจออีกแล้วร้านนี้คนเยอะนะครับแต่ไม่รู้อะไรเยอะ โอ้โหเพียบต่อเข้าไปถึงข้างในเลยนะครับทุกคน ดูสิ โต๊ะบกกีเฉยโต๊ะบกกีอ่ะ
อ๋อแล้วก็ไอ้พวกแบบว่า
ไอ้พวกของร้อนๆอ่ะ
เออ
มาเราที่เราก็เดินมาสุดละ ก็ยังมีร้านอยู่นะครับเนี่ย นี่ก็เป็นโต๊ะบกกีหรือจะกินร้านนี้จะได้คนคิวจะได้ไม่ยาว
เอาต๊อกก่อนนี่โฮต๊อก
ไป โฮต็อก
โฮต๊อก
ร้านนี้ก็คนเยอะ
อันนี้ก็เยอะเหมือนกัน
โอ้ อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะที่เห็นเขาบอกว่าต้องมากินแล้วมาชิมนะครับผม เนี่ยเป็นไอติมน้ำผึ้ง สรุปแล้วเรากินร้านนี้นะครับผมนี่ กินร้านนี้เลย นี่สั่งเซต2ไปนะเดี๋ยวมาดูว่าเซต2จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีชุดน้ำจิ้มนะครับนี่อันนี้เสิร์ฟเองนะครับตะเกียบถ้วยรองนะครับแล้วก็ชุดน้ำจิ้ม นะครับชุดน้ำจิ้มตัวนี้อยากกินมากเลยนะ อยากกินตัวนี้เห็นเขากินตัวนี้กันแล้วอยากกิน มันคืออะไรไม่รู้ เนี่ยไม่รู้มันคืออะไร น่ากินมากแต่เอาทีเดียวทีละน้อยก่อน น้ำจิ้มนี่น้ำจิ้ม นะครับแล้วก็ตัวนี้ โอ เค มาแล้วว้าว
เฮ้ยกินหมดไหมเนี่ย
โอ้ย
세트 2.
เซตทู
여기 계신데 먼저 오셨죠? 지금 쓰고 있습니다. 세트 2죠?
Yes.
네네네. 지금 바로 쓰고 있어요.
มันจะมีอยู่4อย่างนี่4อย่าง อาหารเกาหลีมื้อแรกนะครับ ไม่รู้ชุดอะไรเขาเรียกว่าเซต2มีต็อกบ็อกกีมี
นี่ต๊อกบกกี
fried food ตัวนี้ fish cake ตัวนี้มั้ง
นี่นี่นี่
นี่เหรอ fish cake ตัวนี้ black sausage ของดำนะครับ
ไส้กรอกเลือดค่ะถ้าเป็นภาษา ที่นี่เขาเรียกว่าไส้กรอกเลือด
ไส้กรอกเลือดแต่ว่าไม่รู้
ขึ้นชื่อของที่นี่เลย
ของขึ้นชื่อใช่ไหมไส้กรอกเลือด
ของขึ้นชื่อ
เนี่ยเป็นมื้อแรกแล้วก็มาชิมกันดูว่าจะเป็นยังไง เนี่ยไม่รู้จิ้มกับอะไรนะ จิ้มตัวนี้ป่ะ เหมือนเป็นวุ้นๆเป็นวุ้นๆไม่เหมือนไส้กรอกบ้านเราเลยไม่เหมือนเลย
อร่อยไหม
จืดๆอ่ะ
ต้องจิ้มอันนี้เปล่าไอ้แดงๆเนี่ย
เป็นจืดๆแล้วก็หนึบๆเหมือนวุ้นๆเนี่ยเหมือนกินวุ้นเนี่ย อืม พอจิ้มตัวนี้จะมีรสชาติขึ้นมา แต่ไอ้นี่มันจืดๆมีเครื่องในด้วย ไม่รู้จิ้มตัวนี้เปล่า อืม เครื่องใน แล้วก็มากินตัวนี้ดีกว่า
ต๊อกบกกี
ต๊อกบกกี นี่ อืม อร่อยเผ็ด เผ็ดนิดนึง เข้มข้นเจ้มจ้นมาก อืม อันเนี้ยเขาเรียกนะ fish fry เหรอ
อืมฟรายฟิช
fish fry ที่เรา fried fish ที่เรากินกันนั่นแหละครับ
อืม
แถวบ้านเราก็มีนะ อืม
เหมือนโอเด้งในร้านลอสันอะเนาะ
ใช่คล้ายๆอย่างนั้นเนี่ยอร่อย นุ่มๆมันกินลูกชิ้นแผ่นอ่ะ <laughs> อืม โอเคแต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดรู้ไหมอะไร นี่ ไอของดองอ่ะไอเท้าดองเอออร่อยดีมันกินแล้วมันตัดกับพวกนี้ดีอ่ะมันตัดข้าวอ่ะอืม
ไชเท้าดอง
อืม ชอบอ่ะชอบตัวเนี้ย
<laughs> ทั้งหมดเนี่ยสั่งว่าเยอะเลยเจ้าวันนี้เดียว
<laughs> เออ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
มีปลาหมึกมีกุ้งมั้งมีผัก
มีผักด้วย เอาตัวนี้ตัวนี้ อ๋อ จิ้มตัวนี้
จิ้มด้วยเหรอ
ไม่รู้ใช่เปล่า
ไม่น่าใช่ คิมมารี
อืม
ไอคิมมารีที่เราชอบกันไง
อืม
อ่าเหลือไว้ให้กินด้วย
อืม กรอบดีกรอบแล้วก็เป็นวุ้นเส้น
เอาไว้ให้กินด้วย เอาไว้ให้กินด้วย
อ่ะโอเค มา โอเคครับถ้าใครมาเกาหลีต้องมากินซุปแบบนี้นะครับผมมันคืออาหารเกาหลีจริงๆอร่อย เดี๋ยวผมขอตัวกินก่อนแล้วจะกินเผื่อทุกๆคนนะครับผมแล้วมาดูซิว่าทั้งหมดเนี่ยจะกินหมดไหม <laughs> เราก็ออกจากร้านต๊อกบกกีข้างหลังนี่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมากินต่อนะครับที่ร้านฮันนี่ฮอม ไม่ใช่บอม ฮันนี่ฮอม original นะครับเนี่ยตรงข้ามเลยเนี่ยตรงข้ามเดี๋ยวต่อคิวกันก่อน อากาศเย็นๆก็กินเย็นๆนี่แหละ
พอจะเริ่มมากินร้านไหนคนแน่นทุกร้าน
โอ้โห ใส่รังผึ้งเป็นชิ้นเลยนะครับเนี่ย นี่เป็นรังผึ้งเลย อ๋อ ว้าว นี่นะครับก็ได้มาแล้วนะครับ honeycomb ไอศครีม 6,000 วอน รังผึ้งแท้ๆน่ากินยอดจัด ว้าวดูสิโอ้เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า โอเคได้มาแล้วนะครับนี่ honeycomb ไอศครีมนี่มีน้ำผึ้งด้วยเป็นไงเป็นไงน้ำผึ้งเป็นรังผึ้งแท้ๆเลยนะครับ หอมแล้วก็หวาน หวานมาก แต่หอมนะอร่อย แล้วก็เดี๋ยวมาชิมผึ้ง มันจะกินยังไง เป็นรังเลยอ่ะ โอ้โหดูน้ำหวานมันย้อยหยดออกมาเงี้ย ออกขมๆนิดนึงนะ แต่หวานๆขมๆตรงนี้น่าจะเป็นผึ้งแท้
มันหวานมากไงจนขม
มันมีความขมแบบขมเหมือนขมไม่ไหม้อ่ะ เป็นอีกอันนึงถ้าใครมาปูซานแนะนำให้กินนะครับ เดี๋ยวผมกินเผื่อทุกคนด้วยนะครับ <laughs> เรามาเซเว่นนะครับผมแล้วก็จะจ่ายผ่านบัตร YouTrip นะครับมาลองดูซิ เรียบร้อย ว้าวง่ายมากนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเช็ค rate ที่นี่นะครับผมนี่ มาเช็ค rate ที่นี่ ที่แอป YouTrip นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็ค rate ที่แอป YouTrip นะครับมันก็จะขึ้น rate ให้เรานะครับเนี่ยว่า rate เท่าไหร่ เนี่ย เมื่อกี้163 บาท นะครับด้วย rate 0.256
อู้ถูก
นะครับเนี่ย 0.256 ก็จะขึ้นทันทีนะครับ
ถูก อืม
นี่ ครับก็จบนะครับการพาไปตระเวนดูตลาดร้านกับข้าวกลางคืน
ใช่สตรีทฟู้ดนะคะในย่านฮึน
เนาะ
<laughs> อะไรวะ
Haeundae
Haeundae
นะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับไปซอยส่วนหนึ่งที่เราพาไปนะครับยังไปไม่หมดนะโอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์ติ้งกดติดตามนะครับผมนี่
กดไลค์พร้อมนมกล้วย กดไลค์
<laughs> ฝากกดไลค์ให้นมกล้วยนี่แล้วก็พร้อมกดติดตาม
กดติดตาม
นะครับให้ผมหน่อยนะครับผมแล้วก็ไปดูนะครับว่าคลิปต่อไปผมจะพาทุกคนไปที่ไหนนะครับผม Let's go เย้ ยูฮู